ดีครับ
อะไร
พี่เสกครับมาเอาไก่ครับ
มามาค่ะมาค่ะ มาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะ
พี่เสกมารับแล้วนะครับ
พี่มีคนกี่น่ารักที่สุดเลยค่ะลุงจิมมี่มีไหมมีนะคะรักๆช่องนี้และช่องลุงพลป้าแตนจ้าดันดัน 2,000นะคะโอ้
ไก่ KFC นะครับตอนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ยนะคะ
วันนี้นะ
สวัสดีค่ะน้องนิวจากเยอรมันค่ะ
มีอะไร มีอะไรกัน
คอมเมนต์
มีอะไรกันนะมีอะไรแจกนะ
คอมเมนต์บ่อยแต่มากดให้ปปลาวมีไหม
คุณนิวสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคะ
สวัสดีครับผ่ม
โอ้โหตอนนี้
มา
KFC มีสาขาที่
สาขาย่อย
สาขาย่อย
ย่อยนะ
สาขาย่อยกาแฟกกอก
สาขา
สาขา
นะครับ
ย่อยที่กาแฟกกอกนะฮะ
ย่อยสาขาย่อยค่ะ
โอ้โห
หยิบได้เลยครับพี่เอาที่เสกครับ
มายังไงนะ
มีรายชื่ออยู่ครับ
ของพี่เสกหนึ่งชุดค่ะ
หนึ่งชุดนะครับ
เอาหนึ่งชุดแล้วครับ
หนึ่งชุดหนึ่งชุดค่ะ
ให้น้องนิชาอินดี้ชาแนลนะครับผม
โอ้รับเลยคุณแม่ถ้างั้นคุณแม่
น
รับหยิบได้เลี
รับเลยนะฮะ
่ค่
ยครับ หยิบได้เลยครับ
ขอบคุณ FC
ะ
หยิบได้เลย
จากนอร์เวย์อีกแล้วนะฮะ
หยิบได้เลยครับ ชุดไหนก็ได้ครับ
FC นอร์เวย์
ใช่แล้ว
พี่เด็กผีนอร์เวย์
เด็กผี เด็กผีนอร์เวย์นะครับผม
คนเก่าคนเดียวผมเด็กหงเอาละครับมี
ใช่ใช่ใช่
โอ้
ปัญหากันแน่นอนนะฮะ
นะครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เด็กหงเจอเด็กผีนะครับตอนนี้นะครับเอาขอบพระคุณ
โอเค
FC หน่อยเร็ว
ครับ
ขอบคุณ FC จากนอร์เวย์ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ใช่
เด็กผีนอร์เวย์ครับ
เด็กผีนอร์เวย์นะฮะ
ใช่
ก็เป็นไก่ KFC นะคะ เดี๋ยวเอากลับไปฝากให้ลูกสาวกินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เอาแห้วเลยพ่อไว้ได้กินนะ
อ้าว
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
นะฮะโอ้ขอบพระคุณพี่
อืม
ค่
กิกับน้อง
ครับ
ะ
นิวด้วยนะสะพานบุญอีกแล้วเนาะ
ครับผมสะพานมูลนี่เลยครับ
ค่ะเป็นสะพานบุญอีกแล้ววันนี้
เลิกงานค่อยก็ยังบ่ได้กลับอยู่คารอกแจก KFC เจ้าล่ะ เจ้าบ่ได้กินแล้วค่อยบ่ได้เมื่อแท้บัดนี้
รอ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 ให้มารับกันทุกคน
คนที่ให้มาก็ขอให้ได้บุญเยอะๆเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ครับผม
กุศลหนุนนำนะครับคนที่นำพาก็ได้บุญเยอะเช่นกันนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
สาธุ
ครับ
สาธ
สาธุเดุ้
ค่ะ
พวกเรา
อสาธุเด้อ
สาธุ
ก็ได้รับอานิสงส์ผลบุญไปด้วยกันนั่นแหละ
ครับ
ค่
นะพี่น้องนะนะครับ
ผมครับผม
ะค่ะ
โอ้ยขอบพระคุณเป็นอากาศมีโอกาสก็จะไม่ลืมพระคุณนะครับ
<laughs> อันนี้ขออย่าลืมกันก็พอ
<laughs>
มีโอกาสก็จะไม่ลืมพระคุณนะครับเมื่อเช้าพูดผิดนะครับกับพี่กีพูดผิดไปนิดหนึ่งนะฮะ
ครับผม อืม
พี่เจ
นะฮะ
ไก่ KFC ค่ะมา
มาเร็วมาเร็วมีหลายท่านนะเนี่ย
แอดแดกเดอร์แอดแดกเดอร์ครับแดกเดอร์มาเลยครับ
มาแล้วแดกเดิมมาแล้วนะคะ
มาเลย
แดกเดอร์มารับไก่ด้วยครับ
FC เจ้าถามเธอนี่นั่นน่ะ
แดกเดอร์นะครับ มารับไก่ด้วยเด้อ
คุณนิวน้องกีสปปลาวไหมคุณนิวคุณกีน่ารักมากค่ะกดไลค์คุณกีคุณนิวแล้วค่ะถ้า
แท็กซี่ก็กำลังมานะฮะ